ค่ะ วันนี้ เดอะเยส บิวตี้ อะคาเดมี่ พาช่างเรียนพ่อเสริมสวยตัดผมชาย มาตัดผมให้น้องๆหญิงชาย โรงเรียนชุมชนป้อมเพชรนะคะ เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองกันค่ะ พี่ๆก็มาได้เพียงส่วนหนึ่งกันนะคะ เพราะติดธุระกันจ้า น้องนักเรียนชุมชนป้อมเพชรก็จะมีตั้งแต่อนุบาลถึงม หก กันนะคะ จำนวนก็พันกว่าๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการตัดผมในวันนี้ของพี่ๆกันนะคะ
เป็นช่างเลยเนี่ย
นะคะ เพื่อให้ปลายของเขาเบาๆค่ะ เบาๆนะคะ บ๊อบสไลด์ปลายปัตเตอร์เลียนแล้วก็ใช้ได้นะคะ จะสวยมาก ไวกว่ากรรไกรค่ะ นั่นแหละนี่คืออีกเทคนิคนึงการตัดบ๊อบนะคะ ให้ปลายงุ้มนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ โอเค การตัดบ๊อบนะคะ ใช้ปัตเตอร์เลียนช่วยค่ะ โอ้ยเอาน้อยน้อยไปหรือเปล่า โอ้โห ลูกค้ารอ ผมน้องเอาเท่าเดิมตรงปลายคางนะคะ มันจะมีช่ออยู่แล้วนะคะ
อาจารย์แอดคะ น้องเขาจะตัดหน้าม้าหนูลืม
อ๋อ แล้วก็เลยเรียกกรอบหน้า
ใช่ใช่ใช่ปะ เออ
เอาปลายกรรไกรตัดจ้ะ เออ เออ นั่นแหละ จัดเทือนถอยถอยอย่างนั้นแหละ ไม่ออกหน่วยครั้งแรกตัดตรงง่ายมากเลย ง่ายกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เพราะว่าน้องคนแรกก็ผมเยอะน้องคนที่สองก็ผมเยอะ
เออ ผมเยอะผมตรงนะคะ โอเค น้องขิงออกหน่วยครั้งแรกนะคะ โอเค เอียงอย่างนี้นะคะ นั่นแหละ ค่อยๆตัดมานะคะ เอาทรงสูงเบอร์สองนะคะ แล้วก็ขอบผมเบอร์หนึ่งตัดสะอาดสะอ้านพรุ่งนี้ก็จะตรวจผมแล้วค่ะ
หมดแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ในการตัดบ๊อบถ้าเราอยากให้ข้างในบางนะคะ เพื่อให้ปลายงุ้มเราก็จะยก จับช่อใช่ไหมคะเราแบ่งผมเป็นสองชั้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเรายกได้ แล้วเราก็ยกประมาณนะคะเก้าสิบองศานะคะ แล้วก็ตัดตรงเฉยๆค่ะ ตัดตรงธรรมดาได้นะคะเวลาปล่อยลงปลายมันก็จะงุ้มเข้า ค่ะปลายแต่ถ้าเดี๋ยวเราก็จะมาไดเก็บอีกทีนึงถ้ามันไม่ถ้ามันหนาตรงไหนยังไงเราก็จะมาเก็บปลายอย่างนี้นะคะ ปลายก็จะงุ้มเข้าเป็นบ๊อบเป็นบ๊อบสไลด์ปลายนะคะค่ะ
เดี๋ยวเราจะตัดออกแค่ประมาณแค่นี้นะคะ ประมาณสองนิ้วค่ะ อ่า แล้วตัดเลยตัดตรงๆแล้วก็แบ่งลงมาทีละชั้นเหมือนเดิมอ่ะค่ะ แล้วช่อต่อมาก็ตัดเหมือนเดิม นะคะน้องเอาออกหน่อยเดียวออกสองนิ้ว ปลายบางพอเราตัดแล้วเราก็จะสไลด์นิดนึงไม่เป็นไรเราสไลด์ทีหลัง อันนี้ก็เป็นถึงขอบล่างเนาะเดี๋ยวมันจะสั้นมาเนาะเราให้มันหย่อนหลังนิดนึงเพราะผมไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ไม่งั้นก็ เอาหวีกดหน่อยๆก็ได้ค่ะไม่ต้องใช้นิ้วคีบก็ได้นะคะ อันนี้ตัดปลายแล้วใช่ไหมคะ ตัดนิดนึง <laughs> ตัดแล้วก็หนีบ ตัดแล้วก็หนีบกลัวผมสั้น ค่ะน้องมารอตัดรองทรงสูงกันนะคะที่นี่โรงเรียนป้อมเพชรนะคะก็จะมีตั้งแต่อนุบาลถึงม หกเลยค่ะ ด้านซ้ายด้านขวาให้เท่ากันเสร็จแล้วก็หวีจากข้างหน้าไปข้างหลังแล้วเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เร็ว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 ประมาณหวีสองสามครั้งก็พอไม่ต้องหวีนาน เสียเวลาไม่ใช้เวลานานนั่นแหละค่ะเท่ากันไหม ค่ะนี่คือน้องๆมารอตัดผมนะคะ